ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเสื้อเชิ้ตLacoste ลูกค้านำแบบมาด้วยนะครับ ช่างหนึ่งจัดให้ครับ งานนี้มียกไหล่ไล่ทรงใหม่นะครับ ตามสไตล์ของช่างหนึ่งครับ ยกไหล่ในที่นี้ก็คือตัดแขนด้วยนะครับ ปรับความยาวแขนขึ้น โดยไม่ยุ่งกับปลายแขนเลย เพราะฉะนั้นงานออกมาก็จะสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งครับ ก็มีการเก็บงานเก็บทรงนะครับ วัดจากต้นแบบ แล้วก็ต่อแขนให้นะครับ แบบมาแบบไหนอ่าต้นแบบมาแบบไหน ช่างหนึ่งก็พยายามเก็บให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับ มีการล้มตะเข็บบนหัวไหล่ด้วยนะครับ เป็นตะเข็บคู่นะครับ ก็จะต้องใช้ด้ายธรรมดานะ ไม่สามารถใช้ด้ายยีนได้ เพราะเป็นเนื้อผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้น่าจะเพอเบอร์เบอร์ประมาณ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ เป็นผ้าเบาบางมากๆครับทำแรงๆไม่ได้นะครับ สามารถวิ่งแล้วก็ขาดได้ง่ายๆเลยนะครับต้องระวังมากๆเลยครับ ก็ทำการไล่ทรงเข้านะครับ ตามสเต็ปนะครับ แบบมาสไตล์ไหน ช่างหนึ่งก็พยายามคืนให้สไตล์นั้นนะครับ อย่างที่เห็น อืม เนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าดามผ้าด้านข้างล่างด้วยนะครับ ตรงชายเสื้อ ช่างหนึ่งก็ติดคืนให้ใกล้เคียงของเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าผสมใส่แล้วไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนะครับ นี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งนะครับ ลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า แอดไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่งได้เลยครับ เบอร์โทรนี้เป็นไงครับ เสร็จเรียบร้อย ไม่สังเกตไม่รู้นะครับ ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้น นี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่ง ช่างหนึ่ง เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะครับ ร้านช่างหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองครับ อยู่ตรงกลางใจกลางเมืองบ้านดอนเลย หาไม่ยากนะครับ ลูกค้าติดต่อสอบถาม ถ้าหากผ่านทางไลน์ช่างหนึ่งจะส่ง location ให้ครับ ง่ายๆ เดินทางมาที่ร้านช่างหนึ่งง่ายๆ แต่ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถส่งเสื้อหรือกางเกง แล้วก็คุยงานเพิ่มเติมทีหลังได้ครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ไว้วางใจช่างหนึ่ง แล้วก็เข้ามาใช้บริการนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย